กล่าวนโมพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังภันเต
อิมานิมยังบันเต
บางสกุลปัจจยาทานานิ
เอกตา อะไรเราวางไม่ทัน
ทานานิ
ปานานิ
สัพปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสกุลปัจจยาทานานิ
ชาทานานิ
สัพปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคาหานตุ
ธรรมหากันเจวะ
อัมมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนังจา
อาทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลตกานัง
กาลกตานัง
ทีคารตัง
ทีฆารตัง
อิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัยบังสกุล
ปัจจัยบังสกุล
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ปัจจัยบังสกุล
ปัจจัยบังสกุล
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีคุณแม่ปราณีเพชรขาวเป็นต้น
ที่คุณแม่ปราณีเพชรขาวเป็นต้น
หากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์
หากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
หากดวงวิญญาณของท่านถึงสุข
หากดวงวิญญาณของท่านถึงสุข
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลและนานเทอ
ตลอดกาลและนานเทอ
ญ
สาธุ
ญ
ขอพวกเราช่วยกันอนุโมทนาสาธุให้พร้อมกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ
สา
สาธุ
ธุ สา
สาธ
ธุ
ุ
สาธุ
สาธุอนุโมทา
มิ
มิ คนนำจากที่ตั้งในหลวง ชุดแรกที่เป็นการหาของ